ผมแอบภรรยาเติมเกม ในครานี้มันจะเป็นอื่นใดไปไม่ได้นอกจากไซบอร์กหกร้อยเพชรกระนั้นเลยผมได้ทำการโกยเศษเงินที่อยู่หลังตู้เย็นของภรรยาผมไปซื้อไซบอร์กโดยไม่สนสิ่งที่จะตามมาในอนาคต แต่สิ่งที่แลกมาเราก็จะได้อาชีพไซบอร์กสุดเท่สุด cool ที่มาพร้อมกับปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจ็ตอาร์มสตรองที่ยิงมากเกินไปจะทำให้เราลดเลือดเองเล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ยผมได้เข้าไปเล่นครั้งแรกกับคนที่ไม่รู้จักอีกสามคนไอ้สองคนแรกไม่เท่าไหร่แต่ไอ้คนที่สามเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าไอ้นี่มันมีของผมเล่นไปเพียงครู่เดียวตดยังไม่ทันหายเหม็นผู้เล่นก็ถูกแม่เรียกไปซื้อน้ำปลาแล้วหนึ่งคนแต่เหนือสิ่งอื่นใดผมก็รู้สึกได้ทันทีว่าอาชีพนี้มันเคลียร์พวกมอนเป็นฝูงได้ดีมากหลังจากที่ผมเคลียร์ถ้ำเสร็จผมก็ได้เข้ามาเปิดหีบและไอ้ตัวตึงท่าพระจันทร์ที่ผมบอกมันก็มาแง่แง่เงยอยู่ข้างๆผมทำให้ผมเปิดหีบไม่ได้เออมึงเอาไปเหอะเดี๋ยวกูเปิดทีหลังก็ได้ มันน่าสักหมัดจริงๆ มากไปกว่านั้นในระหว่างที่ผมพยายามจะเคลียร์ปราสาทอยู่นั้นเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบของเพื่อนร่วมทีมก็เข้ามาลากมอนออกมาทำให้ผมนั้นเคลียร์ยากกว่าเดิมอีกและถึงแม้มันจะดูทุลักทุเลไปบ้างแต่ผมก็อดทนจนฝ่าฟันอุปสรรคมาได้และแน่นอนอุปสรรคที่ผมว่าถึงก็คือเพื่อนร่วมทีมนี่เองและหลังจากที่ผมเคลียร์ปราสาทได้ผมก็ระลึกขึ้นมาได้ว่าหลอดอาหารของผมนั้นใกล้จะหมดเต็มทนแต่ไม่เป็นไรผมจำได้ว่าที่บ้านนั้นมีอาหารอยู่เต็มไปหมดผมกลับมาถึงบ้านโดยสภาวะหิวโซและพบว่าเนื้อย่างที่ผมทำไว้สิบกว่าอันนั้นถูกบริโภคไปจนหมดณจุดจุดนี้ผมบอกได้เลยว่าโดนกวางตบตุยยังไม่อนาถเท่านี้เลย